รถบ้านคุณชวลิต ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับผมมาเจอกับเคอีกแล้วนะฮะที่ CHAWALIT CAR รถบ้านคุณชวลิต โชว์รูมรถยนต์มือสองที่มีแต่รถคุณภาพเกรด A ที่กล้าออกใบรับประกันการันตีให้เพื่อนๆ ซื้อที่นี่ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับโดยพี่ชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสอง CEO ของเรานี่เองที่กล้าการันตีรถทุกคันเลยนะฮะ เพื่อนๆซื้อไปที่นี่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะเพื่อนๆ ปลอดภัยมั่นใจเชื่อใจที่นี่ได้เลย 100% นะครับนะว่าเพื่อนๆซื้อไปแล้วไม่ถูกหลอกอย่างแน่นอนนะครับการันตีโดยพี่ชวลิต CEO ของเรานะครับแล้ววันนี้นะฮะ เคมา <laughs> มีรถให้เพื่อนๆนะฮะจัดมาให้เพื่อนๆ3คันนะฮะรถสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เป็น CRV Gen 4 นะเพื่อนๆ CRV Gen 4 นะสวยทั้ง3คันเลยนะฮะเพื่อนๆชอบคันไหนดูแล้วถูกใจคันไหนมาจัดกันได้เลยเพราะว่าสวยหมดเลยทั้ง3คันเลยนะครับผมโอ้โหเป็น CRV เดี๋ยวเป็น CRV Gen 4 เดี๋ยวโอเคแนะนำตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 2015 นะฮะ 2.0e นะเพื่อนๆนะเป็นตัว 4 wheel นะได้สีบรอนซ์เงินนะครับ ไมล์วิ่ง 145,000 กิโล 145,000 กิโลราคา 488,000 นะครับราคา 488,000 เราไม่ขายนะวันนี้เอาไปเลยนะเพื่อนๆดูคลิปนี้นะแล้วบอกมาจากคลิปนี้นะมาจากเคนะดูเคมานะเอาไป 468,000 นะซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะได้ปี 15 ได้ตัวท็อปได้ 4 wheel นะครับ มาคันฝั่งนี้มั่งคันฝั่งนี้มั่งคันฝั่งนี้ก่อน คันฝั่งนี้นะฮะ คันฝั่งนี้นะฮะเป็น 2.0S นะขับ 2 นะ 2.0S ขับ 2 ปี 2015 เหมือนกัน ไมล์ 154,000 กิโลไมล์ 154,000 กิโลค่าตัวเขาดีมากๆเลยฮะ 438,000 นะ 438,000 ได้ตัว เครื่อง 2,000 ตัว S ขับ 2 นะ ไมล์ 150,000 นะราคา 438,000 แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับพี่ชวลิตเพิ่งไลฟ์ไปนะเคมาแนะนำย้ำตอกย้ำความสวยงามของเขาอีกทีอีกรอบหนึ่งให้เพื่อนๆชมนะ ครับผมคันนี้นะไฮไลท์เลยนะครับ เป็น Honda CRV นะ 2.0S ขับ 2 เหมือนกันนะครับไมล์แค่ 74,000 กว่าโลเท่านั้น 74,000 กว่าโลไมล์แท้นะเราการันตีไมล์แท้ให้เพื่อนๆนะเพื่อนๆไม่ที่นี่ไม่มีกอไมล์นะรับประกันไมล์แท้นะถ้าตรวจเจอว่ากอไมล์เอารถมาคืนเราได้เลยนะครับราคานะฮะ 488,000 ทำไมราคาเขาถึงเท่ากับตัวท็อปเลย รถมือสองอยู่ที่ไมล์ครับอยู่ที่ไมล์ครับราคาเขาอยู่ที่ไมล์เราซื้อมาคันนี้ ต้นทุนเราสูงจริงเพราะไมล์เขาเพราะสภาพเขานะฮะแต่ว่าทั้งหมด3คันนี้สวยทุกคันเลยนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยว ย้อนกลับไปคันแรกเลยนะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบนะครับคันนี้นะฮะ CRV นะ ได้ตัว 4 wheel นะฮะวนหนึ่งรอบเลยครับ วนหนึ่งรอบเลยครับตัวนี้ได้ CRV นะครับ 2.0 E 4 wheel นะฮะครับ นะครับไมล์ 145,000 กิโล ราคา 488,000 คันนี้ได้รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะเป็นผู้หญิงใช้นะส่งรับลูกไปโรงเรียนแค่นั้นเองนะครับใช้น้อยมากนะครับใช้ดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับได้สีบรอนซ์เงินนะฮะเป็น5ที่นั่งนะเพื่อนๆนะภายในกว้างๆแบบนี้เลยสะอาดสะอาดแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะได้เบาะหนังสีดำนะครับจากโรงงานเลยนะครับ สวยๆสะอาดได้โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ได้รถเดิมๆแบบนี้เลยรถไม่มีชนเลยนะครับ รถคันนี้รถเดิมๆเลย แทบจะไม่เคยทำสีเลยนะเพื่อนนะน็อตไม่ขยับเลยนะ โครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยที่นี่เลยที่ CHAWALIT CAR รถบ้านคุณชวลิตนะครับเคแนะนำเลยนะที่นี่เรามีแต่รถดีๆให้เพื่อนๆนะซื้อไปไม่ต้องกลัวโดนหลอกไม่ต้องกลัวโดนย้อมแมวนะรับประกัน โดยพี่ชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองให้เขาดูภายในกันหน่อยครับเพื่อนๆดูภายในกันหน่อยครับ นะครับโอ้คันนี้ได้ไมล์ 145,000 กิโลแท้นะได้ขับ4นะเพื่อนๆนะพวงมาลัยสวยมากๆเลยนะได้ปุ่มกดด้วย multifunction นะครับตัวนี้ได้จอ Android เขาด้วยนะจอ Android จากโรงงานไม่ใช่จอ Android ลูกค้าเปลี่ยนมาโทษทีนะเพื่อนๆลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอ Android นะได้ครบๆเลยนะครับเคลองฟังเพลงนะเพราะมากๆเลยแอร์เย็นมากๆเลยแอร์หนาวมากๆเลยขับดีมากๆช่วงล่างดีมากๆเลยตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้าด้วยโอ้โห นะครับมีปุ่ม Econ ประหยัดพลังงานด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเคจะสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเคสตาร์ทให้ดูไมค์กันหน่อย นะครับ เปิดแอร์หน่อยครับโอเคเย็นเจี๊ยบเลย นะครับโอ้โหซื้อที่นี่เพื่อนๆคันนี้ รถเหมือนแบบเพลง โทษนะฮะเพลงแทรกโทษนะครับเพื่อนๆโอเค โอเคคันนี้ได้รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะเป็นรถลูกค้ามาขายให้เราหน้าโชว์รูมเลยนะครับเคเป็นคนรับลูกค้าเองนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้เครู้ประวัตินะครับเข้าศูนย์ตลอดครบทุกระยะเลยนะครับมีประวัติการเข้าศูนย์ครบทุกระยะเลยเพื่อนๆนะ คันนี้ดูแลดีมากๆเข้าศูนย์ตลอดนะ แล้วรถไม่มีชนเลยนะครับ รถ
พี่เอซุสวัสดีครับ
พี่อะไรนะครับ
เอซุสครับ
สวัสดีครับพี่เอซุสครับ วันนี้พี่ชวลิตยังไม่ไลฟ์นะครับพี่เอซุสดูเคไปก่อนนะครับ คนพี่เอซุสนี่เจอทุกไลฟ์เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ มาดูห้องเครื่องหน่อยครับ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลย โอ้โหแผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานเขาเลยนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะสติ๊กเกอร์มอก.อะไร อยู่ครบหมดเลยนะเครื่องยนต์ช่วงล่างดีมากๆเลยขับดีสุดๆไปเลยนะครับ CRV ชั้นหนึ่งเลย ครับผม ราคา 488,000 ดูคลิปนี้เคไม่ค่ะบอกว่าดูมาจากเคเอาไปเลยฮะ 468,000 นะครับซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะเพื่อนๆนะซื้อสดไม่เสียแวต 7% 7% เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวไปเลยนะเพื่อนๆนะแบรนด์ Honda แบรนด์หลักเขาจัดได้เต็มอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเครดิตดีเอาได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยจัดเต็มได้ด้วยนะครับแต่จัดเต็มเพื่อนๆก็จะต้องเสียดอกเบี้ยเยอะนิดนึงนะเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูนะแต่เดี๋ยวเคคำนวณเบื้องต้นผ่อนนะผ่อน4ปีอยู่ที่ 12,000 นะผ่อน5ปีอยู่ที่ 10,000 นะผ่อน6ปีอยู่ที่ 8,800 ผ่อน7ปีอยู่ที่ 8,100 มีเงินเดือน 20,000 ชิวๆเลยออกรถจากเคได้เลยชิวๆเลยนะครับ คันนี้นะไมล์วิ่งไมล์แท้นะวิ่ง 145,195 โลนะครับ วิ่งต่อปี วิ่งต่อปีนะฮะ วิ่งต่อปี วิ่งเดี๋ยวสายเข้าโทษทีเพื่อนๆวิ่งต่อปี 14,000 นะฮะวิ่งต่อเดือน 1,200 นะฮะวิ่งต่อวัน40 กิโลนะเพื่อนๆนะช็อตไปนิดนึงนะฮะ สายเข้าสายเข้า <laughs> เดี๋ยวนะเพื่อนๆแป๊บนึงฮะคุณเจนจัดให้ฮะช่วยรับสายทีฮะ
ส่วนตัวลูกค้าฮะ
ลูกค้าแน่นอนครับขอโทษนะเพื่อนๆขอโทรกลับเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาคันทางขวาครับแหมเสียเวลาเพื่อนๆเลยนะมาคันทางขวานะครับ คันทางขวานี้เลยนะครับ คันนี้เป็น 2.0S นะครับ อ่ะเดี๋ยววนให้เพื่อนๆเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
สายเข้าสาวๆโทรตามครับ
<laughs> เมียโทรตามมัน <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับลูกค้าครับ โอเคครับตัวนี้ 2.0S นะครับไมล์ 154,000 กิโลนะครับผม ราคา 438,000 ราคาดีมากๆเลยปี 15 นะ 2.0S ขับ 2 เพื่อนๆขับ 2 นะครับ ดูภายในครับภายในสวยสะอาดทุกคันนะครับ โอ้ที่นี่เราคัดรถมาให้เพื่อนๆแล้วนะรัดคัดแต่คุณภาพเกรด A นะรถสวยๆนะครับคัดแต่รถสวยๆรถดีๆรถไม่ชนนะฮะรถประวัติดีนะครับ รถมีที่มาที่ไปถูกต้องชัดเจนนะครับ ซื้อกับเราที่นี่นะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ พี่ชวิตกับปีมือหนึ่งรถยนต์มือสองนะ CEO ของเราดูให้ท่านหมดแล้วนะเพื่อนๆ นะครับมาจัดกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ได้ภายในเบาะหนังเหมือนกันนะฮะ CRV เขาจัดแบบเบาะหนังมาให้หมดแล้วนะเป็นเจนใหม่ๆก็จะเป็นเบาะหนังหมดแล้วนะฮะเบาะผ้าแทบจะไม่มีแล้วนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อคันนี้บ้างนะฮะ ดูภายในคันนี้บ้างนะครับ คันนี้ก็นี่ได้เบาะหนังสีดำสวย <laughs> เดิมจากโรงงานเขาเลยนะครับตอนนี้ ตากล้องเราขาดไปคนหนึ่งครับน้องนัท ถือคนเดียว2อันต้องช่วยกันหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับโอ้โหได้เบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้ยังไม่จอยนอนเป็นวิทยุเดิมจากโรงงานเขานะวิทยุเดิมๆครับราคาดีมากๆเลยคันนี้ 438,000 ซื้อสดไม่เสียแวต 7% ครับเพื่อนๆได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันได้พวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะครับ โอเคครับมาดู เบาะหลังกันหน่อยเบาะหลังโอ้โห ไม่ช้ำเลยนะเพื่อนๆนะปี 2015 เลยนะครับตัวนี้ได้ปี 2015 เลยนะครับ เอาให้เพื่อนดูเพื่อนๆดูใกล้ๆเลยเบาะสวยมากๆเลยนะครับ นี่เบาะเขาสวยมากๆเลย ไม่มีขาดเลยไม่มีลอกเลยไม่มีแตกเลยไม่มีแตกเลยนะครับเพื่อนๆนะปกติถ้าเบาะนั่งเยอะๆมันจะเป็นเหมือนแตกลายงาเพื่อนๆเคยเห็น เนี่ยฮะโอ้โหคันนี้ได้ยางมิชลินด้วย ยางมิชลินเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็ใส่ยางที่ผลิตจากจีนเนาะแต่ตัวนี้ ได้ยางมิชลินด้วยเนาะ ยางมิชลินเลย นะครับมาดูห้องเครื่องกันหน่อยนะ นี่ห้องเครื่องเขานะครับ เดี๋ยวเคสตาร์ทให้ เดี๋ยวสตาร์ทห้องเครื่องฟังเสียงกันหน่อย สักครู่นะฮะ กุญแจ จะแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะกุญแจเขาไม่อยู่ใกล้ มาสตาร์ทกันหน่อย โอเค ได้แล้วครับ โอเคนะครับ ถ่ายห้องเครื่องให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ ถ่ายใกล้ๆให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ โอเคใส่เครื่องสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นสวยๆใสๆแบบนี้ก่อนออกเดี๋ยวเคทำความสะอาดให้อีกรอบนึงนะสปาให้อีกรอบนึงนะ นี่ได้คานหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะได้รถเดิมจริงๆนะซื้อรถที่นี่นะ มีแต่รถเดิมๆรถสวยๆรถคุณภาพเกรด A นะเราคัดมาให้เพื่อนๆหมดแล้วนะเพื่อนๆซื้อมาเราไม่ต้องกลัวนะตรวจสอบให้หมดแล้วนะฮะว่ารถไม่มีติดอายัด ไม่มี ไม่มีการติดอายัดติด เป็นอะไรที่ผิดกฎหมายขนยาเสพติดอะไรพวกนี้เราก็เช็คกับทางกรมตำรวจนะขนส่งทางบก นะครับเราเช็คมาหมดแล้วนะเพื่อนๆนะได้รถเดิมแบบนี้รถปลอดภัยแบบนี้นะ ที่นี่เลยนะครับที่ CHAWALIT Car รถบ้านคุณชวลิตนะครับ โอเคนะครับคันนี้นะ คันนี้เป็นขับ 2 2.0S นะครับไมล์ 154,000 กว่าโลราคา 438,000 อ้าวมาคันสุดท้ายเลยไฮไลท์เลยนะครับตัวนี้นะฮะคันนี้นะได้ไมล์นะได้ไมล์ 70,000 กว่าโลนะแท้ๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบครับผม ครับคันนี้ได้สีขาวสวยใสรถมือเดียวเลยนะครับป้ายแดงออกห้างเหมือนกันนะครับคันนี้นะรถโคตรสวยเลยนะครับ สวยจัดๆเลยนะครับมาจัดกันได้เลยเพื่อนๆโอ้โห แล้วได้สีขาวด้วยนะได้รถมือเดียวด้วยได้ไมล์แท้ด้วยนะครับ ดูสภาพภายในเขาหน่อยครับผม จะถ่ายภายในให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ นี่ไปภายในแบบนี้เลยนะสะอาดสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะ ได้ไมล์ 70,000 โลนะโอ้โหย้ำนะ 70,000 โลแท้นะมาถ้ามาไม่แท้นี่ เรากล้าการันตีซื้อคืนนะฮะเพื่อนๆซื้อไปราคา 488 เพื่อนๆเอามาจอดคืนเลยฮะเราซื้อคืนเลยนะฮะ 488,000 เพื่อนๆเอาเงินคืนไปเลยนะฮะถ้าเกิดเจอว่ากอไมล์ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะเพื่อนๆ นะครับไปต่อกันข้างในเลยครับ โอเคไปต่อกันข้างในแล้วมาเลยครับ นี่ ได้เบาะ หนังแบบนี้เลยทุกคันเลยได้เบาะหนังเดิมสีดำจากโรงงานทุกคันนะ รถที่พูดมา3คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างทั้ง3คันเลยนะอุปกรณ์ครบนะกุญแจสำรองครบทุกคันมีกุญแจสำรองครบ2ดอกนะมีคู่มือกุญแจสำรองครบหมดเลยนะครับแล้วได้ไมล์แท้นะฮะส่องไมล์แท้ๆให้เพื่อนๆดูหน่อยไมล์ 70,000 โลแท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทำมาไม่แท้นะฟ้องร้องกันได้เลยนะเพราะคลิปเนี่ยมันเป็นหลักฐานอยู่แล้วว่าไปหลอกลูกค้าหลอกเพื่อนๆไม่ได้นะเพื่อนๆเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นไมล์แท้นะรถสวยเดิมนะครับทุกอย่างเรารับประกันให้หมดนะครับ โดยพี่ชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะฮะ แกมีประสบการณ์ทางด้านซื้อขายรถยนต์มามากกว่า 30,000 คันนะครับ เพื่อนๆ โอเคแนะนำเลยนะครับทั้ง3คันนะสวยทุกคันนะใครชอบคันไหน ชอบคันไหนก็มาเอาไปนะครับ ชอบอันไหนคันไหนก็มาจัดกันได้เลยนะครับใครชอบไมล์น้อยๆแบบนี้ก็มารีบมาฮะมาก่อนได้ก่อนนะเคบอกไว้เลยนะมาก่อนได้ก่อนนะครับ แล้วไมล์น้อยๆแบบนี้มาเร็วไปเร็วอย่างแน่นอนนะครับ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ น็อตไม่ขยับเลยไม้70,000 กิโลแท้ๆฝากระโปรงได้เดิมโครงสร้างเดิมทุกอย่างเดิมหมดแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเลยนะครับ โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยเพื่อนๆโคตรดีเลยโคตรสวยเลยนะครับที่นี่เลยนะฮะเราจัดให้เพื่อนๆแล้ว3คันนะ CRV เป็นตัว 4 wheel 1คันนะฮะแล้วก็เป็นตัว S ขับ2 2คันนะครับเป็นสีขาวสีเทาอย่างละคันนะครับ ส่วนขับ4เป็นสีบอลเงินนะฮะนะครับโอ้โหนะครับ ใครสนใจนะฮะเพื่อนๆนะติดต่อนี่เลยนะฮะติดต่อที่เบอร์นี้เลยนะฮะ K นะฮะ K ฮะเซล K นะฮะเบอร์โทร 0906320320 นะครับ 0906320320 ซื้อรถนะฮะซื้อรถกับเราดียังไงนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ซื้อรถ กับเรานี่เรามีเอกสารคู่มือนะเอกสารคู่มือใบจดทะเบียนตัวนี้เขาเรียกว่าเล่มทะเบียนนะเพื่อนๆนะซื้อบ้านต้องดูโฉนดซื้อรถต้องดูเล่มทะเบียนสีฟ้าแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ที่นี่เรามีให้เพื่อนๆดูทุกคันนะเอกสารครบเอกสารของเราก็มีอะไรบ้างล่ะมีพวก ใบโอนหนังสือมอบอำนาจครบหมดบัตรประชาชนลูกค้าเจ้าของเดิม เจ้าของเดิมครบหมดสามารถโอนเปลี่ยนมือได้แน่นอน 100% นะเพื่อนๆ โอนได้ยังไม่พอนะเรายังกล้าออกใบรับประกันการันตีตัวนี้ให้เพื่อนๆนะว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไม้เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวนะโอนได้ 1,000,000% นะที่นี่เลยกับชาวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะที่ CHAWALIT CAR รถบ้านคุณชาวลิตนะฮะโชว์รูมของเราอยู่บนถนนบรมราชชนนีนะฮะเปิดตั้งแต่8 โมง 9 โมงเย็นนะไอ้เปิด8 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับ โทษทีครับเพื่อนๆเปิดตั้งแต่8 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับ8 โมงถึง6 โมงเย็นนะใครเครียดนะพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ขอเพื่อโทษขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับใครมาไม่ถูกก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาที่ CHAWALIT CAR เลยฮะ CHAWALIT CAR คำนี้เลยนะฮะหรือว่าพิมพ์ใน Google เลยฮะ Google Map เลยนะฮะนะครับ พิมพ์ Google Map มาเจอแน่นอนแล้วถ้ายังมาไม่ถูกอีกปักหมุดมาที่โลตัสศาลายาแล้วโทรหาเคนะฮะที่เบอร์ 0906320320 นะฮะนะครับเคนะเซลเคนะเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวเคสรุปสุดท้ายสุดท้ายให้อีกทีให้อีกทีนะให้อีกทีนะเดี๋ยวเปิดแล้วเนี่ย
เติมสักแก้วก่อนไหมพี่เอซุนบอกเติม
อะไรนะ
พี่เอซุนบอกว่าเติมสักแก้วก่อน
ใช่ <laughs> ขอบคุณพี่เอซุสมากๆครับใช่เลยครับ โอเคนะฮะคันนี้เลยนะฮะ คันนี้เคสรุปสุดท้ายก่อนนะฮะเพื่อนๆ นะครับเครียดกันมาทั้งวันแล้วทำงานมีหลุดๆบ้างอะไรบ้างก็โปรดอภัยด้วยนะครับโอเคคันนี้ปี 15 นะฮะได้ 2.0 E4 Wheel นะครับไมล์ 145,000 โลนะไมล์ 145,000 กว่าโลราคา 488 ไม่ขายนะขาย 468,000 นะได้ปี 15 ได้ 4 Wheel นะฮะ468 นะครับ 468,000 มาคันทางฝั่งนี้นะฮะคันฝั่งนี้นะครับสงสัยต้องสักแก้ว <laughs> ต้องสักแก้ว นะครับ คันนี้นะฮะได้ปี 15เอ้ยก่อนได้ปี 15 ใช่เป็น 2.0 S ขับ 2 นะปี 15 นะไมล์ 154,000 กว่าโลนะเพื่อนๆนะ ราคา 438,000 ซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะ ซื้อผ่อนนะซื้อผ่อนนะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะผ่อน 4 ปีอยู่ที่10,000 เดียวนะคันนี้นะ ผ่อน 5 ปีอยู่ที่ 8,900 นะ ผ่อน 6 ปีอยู่ที่ 8,200 ผ่อน 7 ปีอยู่ที่ 7,300 นะแต่ซื้อสดไม่เสียแวต 7% 438,000 คันสุดท้ายเลยคันสุดท้ายเลย <laughs> เปิดตั้งแต่ <laughs> 8 โมงนะ8 โมง8 โมง ถึง 6 โมงเย็น8 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆนะใครอยากมาเจอเค
ถามว่าทำไมเซลล์เคหน้าแดงๆครับ
อ๋อร้อนครับร้อนมากๆเลยครับตรงนี้ร้อนมากๆเลยฮะเดี๋ยวสรุปคันนี้ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ คันนี้นะฮะปี 15.16 นะราคาไมล์ 74,000 นะไมล์แท้นะเพื่อนๆย้ำเลยนะเคย้ำเลยว่าไมล์แท้ราคา 488,000 นะปี 2015.16 นะผ่อน 4 ปีอยู่ที่ 12,000 นะผ่อน 5 ปีอยู่ที่ 11,000 ผ่อน 6 ปีอยู่ที่ 8,000 ผ่อน 7 ปีอยู่ที่ 8,100 นะเพื่อนๆนะโอ้คันนี้รถขับต่อปี 8,000 โลเองขับต่อเดือน 600กว่าโลนะครับขับต่อวันวันละ 22 โลนะเพื่อนๆนะสรุปสุดท้ายเคฝาก 3 คันนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวครั้งเมื่อกี้นี้เซลเจน ไปตามดูนะฮะเซลเจนจัดซีวิกไป 3 คัน FB ไป 3 คันนะไปตามดูนะฮะตามดูไลฟ์เซลเจนได้นะฮะแต่เดี๋ยว ต่อไปนี่ฮะของน้องนัทนะฮะ ของเคส Gen 4ของนั้นนะน้องนัทเขาเอามาเกทับครับ Gen 5นะครับ3 คันแล้วเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามน้องนัทนะครับส่วนคลิปนี้นะก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆสงสัย ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกคนเลยนะครับนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงเรานะ CHAWALIT CAR รถบ้านคุณชวลิตนะครับ งั้นเดี๋ยวเคลาไปก่อนนะครับครับขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ